สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดกันนะครับ ในค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก มีไพ่ของ1เหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ๆ หรือเป็นการที่เริ่มต้นโอกาสที่ดีให้กับตัวของคุณเอง มีโชคดีที่อยู่ได้ด้วยมือของคุณ คือหรือการที่ตั้งใจและการกระทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับ เป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่คนคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราก็ได้นะ เหมือนการที่เราเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขา คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขา คุณเป็นคนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กับสิ่งที่ผ่านมา ในตอนนี้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นกับความแกร่งในหัวใจของคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับการกลับมาดูแลตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้ กับการกระทำที่ใครทำไว้กับเราเป็นพลังงานการที่เราจะไม่เสียใจ เราจะไม่ผิดหวังกับการกระทำอีกแล้วก็ได้นะ มีพลังงานการมีแบบแผนเป้าหมายแห่งอนาคตในตัวของคุณเอง การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่1ดาบ1ไม้เท้าการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ เป็นไพ่ของการที่เหมือนมีไฟในตัวของคุณ หรือการที่คุณกลับมาเหมือนมีความมุ่งมั่นเหมือนการที่ได้ทำในสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณในช่วงนี้ก็ได้ Eight of Cups โอกาสถึงการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง การเอาใจใส่ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้าความพยายาม การแบกกับภาระกับความรับผิดชอบ หรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะ เหมือนคุณอาจจะมีพลังงานการที่เคยเป็นครอบเป็นครัวหรือการที่คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะดูถึงความทุ่มเทความพยายามกว่าที่จะไปถึงเป้าหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีความทุ่มเท มันมีความตั้งใจ มันมีความหวังไปด้วยกันนะ มีพลังงานการหลุดพ้นหรือการ หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองความเป็นอิสระในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของจัดเมนต์เนี่ยใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะ มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของความนิ่ง หรือการกลับมานิ่งในตัวของคุณเอง หรือการกลับมาดูแลในสภาวะในจิตใจของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาและในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณเองนะการวางแบบแผนหรือการที่ทำในสิ่งที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานความรู้สึกที่มันเหมือนโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา The Fool คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือการที่ความเป็นอิสระความสุขที่ได้อยู่กับตัวของคุณเองนะครับ หรือมีคนที่คบไปเรื่อยหรือมีคนที่ไม่ได้ให้สถานะในความรักในความชัดเจนกับคุณก็ได้นะในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะมีโอกาสหรือการเริ่มต้น ในความรู้สึกใหม่อีกครั้งหนึ่งในตัวของคุณเองเป็นคุณที่กลับมานิ่งขึ้นในความรักในตอนนี้คุณอาจจะดูถึงสถานการณ์ในความรักที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มันเหมือนยังมีพลังงานของไพ่จัดเมนต์เนี่ยมันเหมือนยังตัดกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ด้วยก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะครับมาว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขานะครับ มีไพ่ของ The Chariot นะกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางทหารตำรวจได้นะครับเป็นไพ่ของการที่มุ่งมั่นความตั้งใจหรือการทุ่มเทหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์คนคนนี้อาจจะมีคนที่เข้าหาเขาเยอะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเขาเองหรือมีพลังงานของไพ่ความโดดเด่นในแวดวงสังคมของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามหรือในช่วงนี้ในตัวตนของเขาเขาอาจจะตั้งใจสร้างอนาคตความหวังในอนาคตของเขาอยู่ก็ได้ในวันที่ไม่มีคุณในวันที่ขาดคุณไปเหมือนกับความรู้สึกของเขาเหมือนกับความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีเหมือนมีพลังงานการที่อยากกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนนะเป็นพลังงานของเป้าหมายที่เขาอาจจะกลับมาเพื่อเป้าหมายเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือการที่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วกับสิ่งที่เขาคิดคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วในความคิดแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาทุ่มเทให้กับเขาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเป็นฝ่ายเขาที่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนนะมีพลังงานไพ่คนที่คิดเยอะคนที่คิดมากหรือการที่เขานอนไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้นะอาจที่จะนอนไม่หลับคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆในวันที่คุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกันเคยมีเป้าหมายเคยมีแบบแผนเดียวกันก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานความสับสนความว้าวุ่นความกังวลใจกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ Devil นะเป็นไพ่ของ Devil นะเป็นไพ่ของพันธะความผูกพันความพันธนาการความรักความโลภความโกรธความหลงนะครับ หรือมีคนที่ยังหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ หรือยังแอบหึงแอบหวงในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ด้วยก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Page of Pentacles คนคนนี้ที่เป็นคนที่มีความการที่กลับมาเริ่มต้นกับคุณ หรือเป็นพลังงานของการที่เขาอาจจะไขว่คว้าโอกาสสิ่งที่ดีที่สุด ในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ ที่คุณเคยมอบให้ ในวันนี้เขารู้แล้วว่าคุณค่ากับสิ่งดีๆ หรือการที่คุณดูแลเขา หรือการที่คุณห่วงใยเขาทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต การลงหลักปักฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยสร้างด้วยกัน เคยทุ่มเท เคยมีแนวคิดเดียวกันก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Judgment การหลุดพ้น หรือการที่เขาก็ยังหลุดพ้นออกจากการกระทำไม่ได้ หรือการที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา หรือในเรื่องเงินของเขาก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาคิดได้แล้วว่าวันหนึ่งที่ไม่มีคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากติดต่อกลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดคำว่าขอโทษ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณไว้นะ เหมือนมีพลังงานของไพ่สามไม้เท้านะครับ เป็นความรู้สึกที่เดินถอยห่างออกมา หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณหันหลัง หรือเป็นไพ่ของการที่คุณเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับวันที่ไม่มีคุณ มันเหมือนช่างว่างเปล่า มันเหมือนช่างไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขานะ มีพลังงานของไพ่Knight of Swords นะครับ เป็นไพ่ของความพยายาม หรือความเข้มแข็ง หรือการกลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะได้รับกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในตอนนี้เหมือนมีคนที่ยังว้าวุ่น หรือมีคนที่กำลังเป็นพลังงานของไพ่การตกอยู่ในผลแห่งการกระทำที่เขาทำไปในวันนั้นที่เขาไม่ได้แคร์คุณ เหมือนกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขารู้แล้วว่าบทเรียนแห่งความรักบทเรียนแห่งความเจ็บปวดเป็นยังไงในวันที่คุณไม่ได้สนใจเขาในวันที่คุณไม่แคร์เขา ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนวางแผนที่จะกลับเข้ามาว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ มีพลังงานของไพ่10ดาบเนี่ยความเจ็บปวดมันยังอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับเขาอยู่ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดหรือการหวาดระแวงหรือความกลัวกับการกระทำที่เขาเคยทำไว้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมและการกระทำในตอนนั้นของเขานะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่กลับมานิ่งในตอนนี้ของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่าง คุณเป็นคนที่มีความหวังถึงเรื่องอนาคต คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวคุณเอง ในกับความรู้สึกลึกๆ มันอาจจะมีการ move on ออกมาก็ได้นะ กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหา ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมันเหมือน6ดาบเนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่คุณอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกที่เก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆไปแล้วนะในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เรากลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองในวันหนึ่งที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองมีคนที่เสียดายมีคนที่เสียใจกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณมีคนที่รู้แล้วว่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคือความห่วงใยคุณคือคนที่ เติมเต็มให้กับเขานะครับ ในตอนนี้มีคนที่ร้อนรนมีคนที่กระวนกระวายมีคนที่ว้าวุ่นใจกะอยากเดินหน้าหรือการกลับมาพูดหรือการกลับมาเคลียร์ใจกับคุณเร็วๆนะมีพลังงานของไพ่ Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปในตอนนี้เขาก็กลัวกับการที่คุณอาจจะไม่ให้โอกาสหรือไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำก็ได้มีคนที่อยาก take action มีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่คิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณมีคนที่ตื่นรู้ในความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในข้อความของเขาในค่ำคืนนี้เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะครับในวันที่ ไม่มีคุณเขา เป็นยังไงนะอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ มีไพ่ของไพ่ในวันที่คุณถอยห่างเขาก็ยังเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณอยู่ในปัญหาที่ไม่เคยแก้ไขหรือปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่นิ่งไปหรือเป็นฝ่ายที่เขาเงียบไปเป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดกับคุณเป็นฝ่ายเขาที่อยากคุยกับคุณเป็นฝ่ายเขาที่อยากบอกถึงความชัดเจนกับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะมีพลังงานของไพ่ Queen of Swords เนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหรือเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งในตอนนี้มีคนที่ในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขาคิดถึงคุณอยู่เขาอยากเดินหน้าเขาอยากกลับมาเขาอยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองความเสมอต้นความเสมอปลายในตัวของเขาการใช้เวลาการกลับมาใช้เวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเหมือนกงล้อแห่งวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาก็รู้แล้วนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนเขาในวันนั้นที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆเขากลับไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์คุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากได้ความอบอุ่นอยากได้ความรักอยากได้ความเอาใจใส่ที่คุณเคยมอบให้กับเขาในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่7ถ้วยโอกาสที่เขาเป็นคนที่เลือกโอกาสหรือทางเดินผิดไปในวันนี้มีคนที่อยากมาร่วมความฝันร่วมความหวังอยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งความพยายามความชั่งใจความลังเลความไม่แน่นอนหรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อเขาในวันนี้เราจะดูถึงคนคนหนึ่งที่กลับมาพยายามทำเพื่อเราบ้างก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The World นะครับเป็นไพ่ของ Major เป็นสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาไปเรียนรู้โลกใหม่มาไปเรียนรู้กับคนใหม่ๆมาในตอนนี้เหมือนอยาก มาในวันที่เขาสิ้นสุดกับคุณเหมือนอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณเพื่อเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับเขาแล้วคุณเป็นคนที่รู้ถึงการกระทำคุณเป็นคนที่รู้ถึงความรู้สึกของเขาคุณเป็นคนที่รู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวของเขาก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือโอกาสที่มันน้อยมากในความรู้สึกของเขาว่ากับโอกาสที่คุณจะมอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาเหมือนขอโอกาสกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่10เหรียญเป็นครอบครัวเป็นความมั่นคงเป็นพลังงานการที่มีความมั่นคงในครอบครัวด้วยกันมีเงินเก็บด้วยกันมีเงินก้อนด้วยกันนะในวันที่ห่างกันไปนานแล้วเนิ่นนานในความรู้สึกในคนที่ห่างกันไกลไปในตอนเนี้ยมีคนที่อยากทักทายแต่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงเพราะอาจจะเคยปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการมีกำแพงกันไปก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่โชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์คนนะวันเวลาที่กงล้อแห่งวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือการที่เขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆอย่างนี้หลุดมือไปอีกแล้วเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขาจะไขว่คว้าถึงการกระทำและความรู้สึกของเขานะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะเป็นการที่คุณกับเขาได้พูดคุยกันได้เคลียร์กันได้พูดถึงความรู้สึกลึกๆข้างในหัวใจกันออกมาก็ได้เขาอยากบอกว่าเขาก็ยัง move on ออกมาจากคุณไม่ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับความโหยหากับวันเก่าๆกับวันเดิมๆที่เคยมีคุณอยู่เคียงข้างอยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกคนคนนี้อาจจะกลับมาเอาใจคุณทุกอย่าง take care คุณห่วงใยคุณขอร้องคุณอ้อนวอนคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของปัญหาความขัดแย้งปัญหาที่เขาเอาปัญหาเข้ามาเขากำลังเคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างเพื่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนหรือมีการที่เขามองเห็นในตัวตนของเขาในวันนั้นเขาไม่น่าทำให้สิ่งที่มันต้องเจ็บปวดหรือการ ที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดในครั้งนั้นมันเขาดูแล้วว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณนะครับเป็นไพ่ของข้อตกลงหรือคำมั่นคำสัญญาหรือความเท่าเทียมหรือความยุติธรรมซึ่งกันและกันถ้ากลับเข้ามาคราวเนี้ยมันเหมือนกับการที่ช่วยเหลือ เกื้อกูล สนับสนุนซึ่งกันและกันนะห่วงใยใครที่มาทำร้ายกันมันอาจจะเป็นการปกป้องและดูแลและห่วงใยในความรักในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเหมือนมีการที่คนคนหนึ่งเหงาและคิดถึงในค่ำคืนนี้ในวันที่คุณไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาเขาอยากให้วันเวลาที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้มาเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะในวันเนี้ยมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดาย วันที่ไม่มีคุณในวันเนี้ย อยากมาเริ่มต้นนะครับขอดูพลังงานของไพ่ ในสรุปและแนะนำนะครับให้กับค่ำคืนนี้นะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับขอดูพลังงานนะครับ มีไพ่ของ Page of Cup การเริ่มต้นในความรู้สึกซึ่งกันและกันความมีเยื่อใย ความสนับสนุนนะการห่วงใยนะมีพลังงานของความรู้สึกนะครับเป็นพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาดเป็นไพ่ของ Judgment เนี่ยคือผลแห่งการกระทำที่เขาอยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำที่เขาเคยทำผิดไว้ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่3ดาบความรู้สึกที่เจ็บปวดเขาอยากกลับมาขอโทษกับทุกเรื่องราวที่เขาได้ทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่3ไม้เท้าอยากมีอนาคตอยากมีแบบแผนกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการอธิษฐานขอพรให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมี Queen of Cup เนี่ยคือคนที่เคย เป็นคนที่รักเขาเป็นคนที่เอาใจใส่เป็นคนที่ดูแลในตอนเนี้ยมีคนคนหนึ่งที่หวงแหนมีคนที่อยากกลับมานะมีพลังงานของการกลับมาเป็นครอบครัวเอาใจใส่ความเติมเต็มความอบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะในทุกเส้นทางเดินในทุกวันเวลาที่ก้าวเดินเขาอยากมีคุณที่คอยเคียงข้างเขาเขาอยากมีคุณที่คอยเดินเคียงข้างกันไปนะมีพลังงานไพ่เดทนะครับเขารู้แล้วว่าความผิดหวังหรือความพลัดพรากในโอกาสที่เขาไม่เคยเห็นโอกาสที่ในวันนั้นในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่ากับโอกาสที่เขาพลาดสิ่งต่างๆว่าเขาพลาดกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปมันเป็นเหมือนความทุกข์ความทรมานใจในความรู้สึกของเขาคนนั้นนะมีพลังงานไพ่เพ Eight of Pentacles สิ่งดีๆโชคดีคุณคือโอกาสคุณคือสิ่งดีคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขานะอาจจะมีการที่พูดกลับมาพูดคุยกันว่าคุณนะคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือคนที่ ดีสำหรับเขาที่สุดแล้วนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups เป็นคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาถือความรู้สึกอยากกลับมาอ้อนวอนหรือขอร้องคืนดีกับคุณในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาง้อขอโอกาสกัลยาณมิตรคนที่จริงใจคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ทำร้าย ตอนนั้นอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขารู้สึกถึงความผิดรู้สึกถึงความที่ทำให้คุณเจ็บปวดไว้มากแค่ไหนในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้ถึงความเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่รู้ถึงความเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณในวันที่คุณนิ่งไปในวันที่คุณเงียบไปในวันที่คุณเดินจากหรือในวันที่คุณถอยออกมาจากเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดหรือการร้อนรนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาในวันเนี้ยเขาจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรือการกระทำของเขา ทำร้ายจิตใจกับคุณอีกแล้วนะ มีไพ่ของความทุ่มเท Devil นะครับ เป็นความหึงหวงนะมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการว้าวุ่นการกังวลใจนะ เป็นไพ่ของการที่ในตอนนี้เหมือนกับความว้าวุ่นในตอนกลางคืนของเขา เขาอาจจะ ร้อนรนในตอนนี้อยู่นะกลัวเสียใจ กลัวที่จะเสียคุณไป ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาสัญญาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ การกระทำหรือบทเรียนที่เจ็บปวดในความรู้สึกในตอนนี้เขารู้แล้วว่ากับคนที่ห่วงใยเขาที่สุดคือคุณนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้หมอโต๊ดด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะทักเข้ามาในช่วงนี้หมอโต๊ดขอ งดดูดวง นะครับมัน หมอโต๊ด ไปทำบุญนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รับนะครับก็ขอขอบคุณกับทุกๆท่านนะครับ